ดูความหรรษานะ อันนี้ผมจะไม่ ไม่ห้ามปรามเขานะ ดูความหรรษาว่าเขาเล่นกันยังไง นี่คือชีวิตจริง นี่คือชีวิตจริงของเขา เนี่ยทุกคน เห็นไหม ดู ดู ดูความวุ่นวาย อันนี้ผมยังไม่แปลงร่างเป็นพ่อมดนะทุกคน คือ พอไม่มีการพูดอะไรเขาก็จะเล่นกันอย่างเงี้ยทุกคน เห็นไหม อืม นี่ก็เล่นอยู่ตรงใต้ขา วันนี้อากาศคือ คือไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเย็นจัด วันนี้ก็อุณหภูมิ ลดลง เอ้ย เพิ่มขึ้น ตรงนี้มันจะอุ่น ทุกคนคือตรงนี้ไอ้ห้องบ้านผมมันจะอุ่น ถึงแม้มัน อ่า มันมีหน้าต่างไอ้ประตูที่โล่งอย่างเงี้ยทุกคนรู้ไหม จริงๆไงตรงนี้หน้าต่างมันก็จะมีนะ แต่มันไม่ได้ว่ามีลมเข้ามาทุกคนนึกออกไหม เพราะตรงนี้ผมปิดประตูไง เพราะอีกอย่างเป็นบ้านปูนแล้วมันก็จะอุ่น มันไม่เย็นเหมือนด้านนอกอะทุกคน นึกภาพไหม แล้วส่วนเด็กๆอะเขาก็จะนอนทั้งข้างนอกทั้งข้างในแล้วแต่เขานึกไหม คิดว่าถ้าไอ้ ด้านในบางทีเขาก็ไปนอน บางทีเขาก็นอนด้านนอก เห็นไหม ทุกคนดูดูปฏิกิริยา ดูนาโน่กับน้ำโชค ยังไม่เกรงใจคุณตาใช่ไหม ยังไม่เกรงใจใช่ไหม เนี่ยคุณตาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ยังยังยัง ยังใช่ไหม นาโน่ นาโน่ ยังกันใช่ไหม นี่เสียงตานะ นี่คือเสียงตานะ น้ำโชค เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม มาเวล มาเวลมองว่าเด็กหรือคอ อีนาโน่เด็กหรือคอ มาเวล ตัวเองนั่นแหละมาเวล ทุกคน ทุกคน อืม พี่มาพยายามที่จะ ส่องส่องไปด้านนอก คือยังไง ยังไง ทุกคนยังไง ทุกคนอยู่ในความสงบเมื่อกี้ องค์หญิงองค์หญิงก็มานอนข้างๆมาเวล เธออะไรกันนักหนา อืม แล้วก็หยอกกันแรง อืม แสดงนะทุกคนมันแสดงกัน กัดโดนไม่โดนเปล่ารู้ไหมร้องกันเสียงเจียวจ้าวเลย อืม อย่าให้ตาได้แปลงร่างนะ นี่ตายังไม่แปลงร่างนะ พี่มาร์คมันเท้าตานะ ดูดูพี่มาร์คกัด นั่นเท้าตานะ เออตัวเองก็นอนเชีย มากวนคนอื่น มาวิวขนมันฟูมันไม่หนาวแล้วทุกคน น้องแม็กกี้นอนด้วยแม็กกี้ แม็กกี้หลับแล้ว อืมพี่มาร์ค พี่มาร์คก็นอนสิลูก ส่วนองค์หญิงที่ประจำของเขาคือที่ตรงนี้ เขามีที่ประจำนะองค์หญิงอ่ะเขาก็จะนอนนี่ประจำเลย ส่วนนาโนตัวแสบเลยนอนตรงไหนก็ได้นะโนบอก ดูน้ำโชคทุกคน อยากให้ดูน้ำโชค ทุกคน ทุกคนเห็นยังน้ำโชค กากันอยู่ตัวเดียว บางอารมณ์เขากากากันเนี่ยทุกคน น้ำโชค น้ำโชคมานี่ มา มานี่มาตา มานี่หยุดกัดจากตรงนั้นมานี่ น้ำโชค ไม่สนน้ำโชค หันมองกันน้ำโชคมานี่ หยุดเดี๋ยวนี้ ตาน้ำโชคคิดตา บ่นจะกัดอะไรก็บ่น ขอกัดมั่งดิเขากัดตะกร้ามั่ง น้ำโชคเธอกัด กัดอย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวฟันเธอก็หักอ่ะ ทุกคน น้ำโชคกับ น้ำโชคกับนาโน่เนี่ยเห็นไหมนาโน่ก็มากัดผ้าห่ม กัดอยู่นั่นแหละ เล่นคนเดียวก็เป็นนะ คือ คือยังไง มาเวลนอนแล้วเหรอ นอนแล้วเหรอ อือหือมาเวลนอนแล้วทุกคน โดนดุไปวันนี้ทำไม ทำไม นาโน่ทำไมเธอ ทำไม จีหูตั้ง ทำไม เธอมองอะไร มองกล้อง ตาแอบถ่ายหนูแอบถ่ายหนู ยังไง ยังไงมาเวล โอ้ขอนอน อืม อืมเจนาโนะเธอนี่ดูท้องนี่ตรวจท้องนี่ ท้องลายเลยนะอือ ท้องลายเลย ทำไมท้องเธอร้อนวะ เต้นเยอะดิอืมเยนาโนะ เยนาโนะตัวแสบเยนาโนะตัวแสบ มาวิวมองมาวิวมอง มาวิวเธอใช้สายตาอย่างนี้เลยเหรอเอ๋ เหมือนมาวินเลย มาวิว เธอแอบมองตาอะไรแอบมองอะไร แอบมองหาว่าตาบ่นนะ มาวิวเหมือนหมาไซบีเรียนเลยทุกคนขนยาวเดี๋ยวถ้าหูมันตั้งมันจะสวยนะมาวิว ยิ่งนำโชคก็เหมือนไอ้ ไอ้แจ็คสันก็เหมือนตาก็นี่เหมือนกันนะ เวลาผมดุมันนะ ดูดู ดูนาโน่ดิสายตาเขาดิ นาโน่ เธอเป็นหมาหรือเป็นอะไร เธอเป็นหมาหรือเป็นลิง ตาว่าเธอน่าจะเป็นลิงมากกว่านะ เป็นลิงมากกว่านะเป็นลิงเป็นข้างเนี่ย อ้าวนำโชคเธอเล่นคนเดียวก็เล่นได้เนาะ ฮะ นำโชค มานี่ มานี่เร็วมานี่นำโชคมา มาจ้า อืม มานี่มานี่เร็ว มาทางนี้มาทางนี้ นำโชคมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มานี่ เออเล่นคนเดียวเนาะมานี่มาตามานอนกับตานี่โอ้นะ นำโชคมานอนข้างตาเนี่ยโอ้โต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 นำโชคนอนข้างตาโอ้จ้ะจ้ะ อืมนอนข้างตานี่ตาไม่ได้ว่าอะไรนอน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  นอนตาจะกล่อมอืม ดูระหว่างที่ผมจะกล่อมนำโชคยายนาโนไปนำมาเล่นอีกแล้ว ยังไงนำโชคลูก ลูกไม่ง่วงเหรอ ทุกคนดูมาวิวนอนนอนท่าอะไรของเขา อะไร นะได้ยินโอ้ยนึกว่าหลับแล้วมาเวลจับแสบ น้ำโชคโอ้น้ำโชค อืมนอนแล้วลูกนอนตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเอวนะเอานี่ลงอ่ะ เจ็บเอวนะเนี่ย โอ้จะลงท่านี้โอ้ขึ้นหน่อยเออหนึ่งนอนข้างบน มานี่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 เอามานี่ อืม ยังไง อืมโอ้ อ้าวมาเวลลุกไปนอนตอนนั้นตรงนั้นตอนไหนอะ ฮะมาเวล ไม่มานอนนี่เหรอ ไม่มานอนตรงนี้เหรอ ทุกคน มาเวลกับนำโชคก็ไปนอนตรงนู้น ยังไง ยังไงของพวกเธอ เออ ก็นอนกันตรงนี้นี่ อืม นี่ อืม ยังไง ไม่ต้องไปถึงนั้น อืม นำโชคเธอนี้จะได้อันนี้ละ เธอจะให้โชคอะไรเนี่ย ให้โชค FC อะไรเนี่ย ฮะ หงายท้องเลยนะ อะไรของเขา อะไรของเขา มานี่นำโชค อืม แม็กกี้นอนแล้ว ดูองค์หญิงก็นอนแล้วทุกคน ดูองค์หญิงทรงนอนเนี่ย โอ้โห นอนน่ารักเลยองค์หญิง นอนกรนเลยองค์หญิงอ่ะ อืม ทุกคน น่ารักนะ อืม ทุกคน ดูองค์หญิงนอนนี่ นอน เอาปากเอาหน้ากาย กายขาผม เมื่อคืนนี้ผมฝันนะ เมื่อคืนนี้ฝันมันเรื่องพวกเด็กๆเนี่ย มันอยู่กับเด็กๆอ่ะ แต่มันจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไง อืม องค์หญิง ลูกเจ็บหรือไหม หงายอันอย่างนั้นเจ็บไหม เอา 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 นอนดีๆ อืม นอนดีๆ โอ้ลูกเยอะมาเวล อืม ขนนะ ขนมาเวลฟู พรุ่งนี้อาบน้ำมาเวล อืม พรุ่งนี้อาบน้ำนะ อืม ทำไมมือน่าเกลียดอย่างนี้ น้ำโชค ยายตัวแสบทุกคน ยายตัวแสบเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่หลับไม่นอน ยายตัวแสบ ยายนาโนะ น้ำโชค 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 น้ำโชคมานี่ อ้าวนอนยังไงเนี่ย น้ำโชค อืม ทุกคนผมไปอุ้มน้ำโชคก่อน